สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง EPIC JOY นะครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมาฉลอง 600 Subscribe นะครับ ตามที่เคยสัญญาไว้นะครับว่าถ้าถึง 600 Subscribe เมื่อไหร่นะครับ เราจะมากินมะนาวสดๆ 5 ลูกให้ทุกคนดูเลยนะครับ วันนี้ก็มาถึง 600 Subscribe แล้วครับ เราก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยกดติดตามให้ช่องผมเลยครับ ก็ก่อนที่จะไปดูผมกินมะนาวก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่องผมด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนี่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมากินให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามันจะเปรี้ยวหรือจะอร่อยขนาดไหนนี่นะครับ มะนาวนะครับทุกคน ยั่วๆนะครับทุกคน นี่นะครับ อร่อยเชียว เดี๋ยวเราจะมากิน ลูกที่หนึ่งเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นลูกๆเลยครับ อร่อยเลยทุกคน เดี๋ยวเราไปกินลูกที่สองกันเลยนะครับ ลูกแรกก็อร่อยเฉยนะทุกคน อร่อยเฉยทุกคนนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู นี่นะครับทุกคน ลูกที่สองกันนะครับ ลูกแรกรู้สึกยังไงบ้างครับ ก็อร่อยนะครับ เฉยๆ มันไม่เปรี้ยวเลย เนี่ยลูกที่สอง อร่อยเฉยนะทุกคน โอ้มือ นั่นนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูลูกที่สามกันเลยนะครับ นี่นะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน ลูกที่สามนะครับ ก็เปรี้ยวๆนิดนึงนะครับ อร่อยเหรอ น้ำตาไหลเลยนะครับทุกคน โอ้โห เปรี้ยวมาก เดี๋ยวดูลูกที่สี่นะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน ลูกสุดท้ายครับ ผมจะกินให้นานที่สุด อ๋อ